แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 17 กุมภาพันธ์ 2568 แล้วนะคะ ดีเดย์วันนี้วันแรกสำหรับการปล่อยสินเชื่อเงินด่วน 10 หมื่น สำหรับพี่น้องอสม อสส ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.50 ต่อเดือน หรือ 6.00 ต่อปี รวม 3 โครงการกู้ได้สูงสุด 100,000 บาท เริ่มวันนี้วันแรก 17 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นไปนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook ธ.ก.ส. BAAC Thailand ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมรายละเอียดอื่นๆว่าเรามีเกณฑ์ที่จะกู้ได้ไหมนั้น ต้องติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธ.ก.ส.สาขาใกล้บ้านท่านนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับสินเชื่อเงินด่วน 10 หมื่น เพื่ออสม อสส กู้ได้สูงสุด 100,000 บาทนะคะ เริ่มโครงการวันนี้วันแรก 17 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นไป ด้วยอัตราดอกเบี้ยเท่ากับร้อยละ 0.50 ต่อปี หรือ 6.0 ต่อปีนะคะ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะคะ 1. เป็นสมาชิกอสม หรืออสส ที่ได้รับเงินค่าป่วยการโอนผ่านบัญชีเงินฝากธ.ก.ส. 2. เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย อายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และต้องมีอายุไม่เกิน 75 ปี 3. หลักประกันเงินกู้บุคคลค้ำประกันจำนวน 2 คนต้องเป็นสมาชิกอสม หรืออสส 4. ยินยอมให้ธ.ก.ส.หักเงินฝากตัดชำระหนี้เงินกู้โครงการทุกเดือน 5. มีประวัติการชำระหนี้สินเชื่อเงินด่วนกึ่งแสนดีติดต่อกันทุกเดือนไม่น้อยกว่า 2 งวดล่าสุด 6. ยอดเงินกู้ทุกโครงการของอสม และอสส รวมกันไม่เกิน 100,000 บาทต่อราย 7. เป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย หรือชกส อสม 8. ยินยอมให้ชกส อสมนำเงินสงเคราะห์ชำระหนี้ธนาคารได้ เมื่อตนเองถึงแก่กรรม ฉะนั้นนะคะ ใครที่สนใจหรืออยากรู้ว่าตัวเองมีเกณฑ์ที่จะสามารถยื่นกู้ได้ไหม ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธ.ก.ส.ทุกสาขาทั่วไทยนะคะ อัปเดตสินเชื่อ 10 หมื่น เพื่ออสม และอสส ดีเดย์เริ่มเปิดให้ยื่นกู้ได้วันนี้วันแรก 17 กุมภาพันธ์ 2568